กระบะจากญี่ปุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมราคาเบาๆผ่อนละวันละสองร้อยกว่าบาท สวัสดีครับแฟนๆงบน้อยก็สอยได้ในวันนี้พบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกันอีกครั้งนะครับใครที่กำลังมองหารถกระบะปิกอัพไว้ใช้งานราคาเบาๆผ่อนละวันละสองร้อยกว่าบาทนี่ต้องตัวนี้เลยฮะหากคุณไม่อยากจ่ายแพงที่จะซื้อโตโยต้าหรือว่าอีซูซุนะครับนิสสันก็เป็นกระบะจากญี่ปุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ค่อนข้างได้ขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทานในการบรรทุกแล้วก็อัตรากินน้ำมันที่ค่อนข้างประหยัดมากๆเลยนะครับงบน้อยก็สอยได้ในวันนี้เราขอแนะนำ Nissan NP300 Navara สองจุดห้า อี ดีเซล เรามาแนะนำกันถึงสองคันสองสีสองสไตล์เลยครับสีดำก็ได้ความเข้มความดุในแบบเท่ๆหรือว่าจะเป็นสีส้มนะออกออกแนวจี๊ดๆเปรี้ยวๆเลยนะฮะโดดเด่นไม่ซ้ำใครทั้งสองคันนี้นะครับผลิตและจดทะเบียนในปี สองพันสิบแปด โอ้โหยังใหม่มากๆเลยนะฮะคันด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับ สองจุดห้า อี ดีเซลนะฮะเลขไมล์ประมาณ หกหมื่น นะฮะส่วนด้านขวาของท่านผู้ชมนะครับสีส้มนะก็เป็น สองจุดห้า อี เหมือนกันเลขไมล์ประมาณ ห้าหมื่น นะฮะสองคันนี้นะฮะออกห้างก็ประมาณ หกแสนหกหมื่นห้าพัน บาทใช้ไปเพียงแค่สองปีเท่านั้นเองวันนี้เราขายราคาพิเศษเลยนะพิเศษสำหรับเฉพาะแฟนๆใน Facebook และ YouTube นะเราลดไปเกือบครึ่งราคาเลยนะฮะขายเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมหรือเพราะนั้นยังไม่พอนะฮะเดี๋ยวเราจัดโปรโมชั่นยิ่งใหญ่ให้ท่านผู้ชมเลยนะฮะออกรถวันนี้นะครับผ่อนสบายๆนะครับฟรีดาวน์ผ่อนแปดสิบสี่งวดนะฮะผ่อนมา หกพันหกร้อย บาทเราจัดให้เลยทุกคนนะฮะถ้าออกรถวันนี้นะครับขับฟรีเก้าสิบวันเอาไปเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวกันภายนอกเลยดีกว่านะฮะว่าสองคันนี้นี่แตกต่างกันยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากคันสีดำก่อนเลยนะฮะคันสีดำก็มาด้วยสีดำแบบเท่ๆเลยนะฮะมาด้วยไฟหน้าพร้อมกับกระจังหน้าแบบโครเมียมนะฮะกระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมมือจับก็เป็นโครเมียมแถมบันไดข้างให้ด้วยนะฮะล้อแม็กพร้อมยางใหม่ๆเลยนะครับอ่าล้อแม็กก็มาในเบอร์ขอบสิบหกนะฮะยางเป็น สองศูนย์ห้า อาร์ สิบหก นะฮะดอกยางยังสวยๆกิ๊บๆช่วงล่างดูได้เลยนะฮะเบ้าโช้คคัสซีอะไรสวยงามใหม่ๆนะฮะรถเพิ่งจะใช้ไปแค่สองปีเท่านั้นเองนะฮะวันนี้เรามาเป็นแพ็คคู่ให้ท่านผู้ชมเลือกเลยถ้าท่านผู้ชมชอบแบบเท่ๆดุๆนะก็ต้องสีดำถ้าชอบแบบเปรี้ยวๆจี๊ดๆก็สีส้มเลยฮะอันนี้ดูได้เลยฮะคัสซีสวยงามนะครับยังไม่ได้บรรทุกหนักนะไม่เคยลุยน้ำนะฮะรับประกันไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อไม่มีน้ำท่วมนะเลขไมล์แท้รับประกันซื้อคืนเต็มราคาเช่นเคยครับผมด้านหลังนะฮะก็มีเพราะมีพื้นปูกระบะนะฮะพร้อมกับกล้องมองหลังให้ด้วยแอบนิสสันนี่ผมชอบอย่างหนึ่งแม้ว่าจะเป็นรถกระบะที่ธรรมดาธรรมดาแต่เขาให้ออปชันที่เยอะกว่ายี่ห้ออื่นนะในรุ่นเดียวกันนะฮะสำหรับคันสีส้มนะครับก็มีออปชันเด่นๆก็คือกล้องมองหลังเหมือนกันพร้อมกับพื้นปูกระบะนะฮะล้อแม็กก็เบอร์เดียวกันเลยนะฮะล้อแม็กยางสวยๆดอกลึกๆนี่นะฮะมาด้วยเบอร์ยางนะฮะสอง ศูนย์ห้า อาร์ สิบหก เหมือนกันนะฮะคัสซีสวยงามนะไม่มีบรรทุกหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนไม่มีตัดต่อเลขไมล์แท้รับประกันซื้อคืนเต็มราคาทั้งสองคันครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะฮะมือจับก็เป็นโครเมียมนะครับกระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะฮะกระจังหน้าสวยงามเป็นโครเมียมเรามาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับว่าเริ่มจากคันสีส้มก่อนเลยว่าจะสวยแค่ไหนนะเปิดห้องเครื่องมาก็หน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเบ้าโช้คเดิมนะฮะน็อตเดิมรูกลมนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบเม็ดอาร์คสวยงามน็อตไม่มีขยับนะฮะดูได้เลยตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า เทอร์โบนะฮะให้แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะฮะอัตราสิ้นเปลืองอ่าคือเท่าที่วัดดูนี่สุดยอดมากเลยนะฮะประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรได้เลยนะฮะอ่าแต่ว่าถ้าขับแบบอัดๆหน่อยอาจจะเหลือ สิบสาม ก็เอาเป็นว่าอัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรก็แล้วกันตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าในตอนที่ขายนั่นก็มีทั้งตัว cab ตัวสี่ประตูตัวเตี้ยแล้วก็ตัวคาลิเบอร์นะฮะสองคันนี้ที่วันนี้เอามารีวิวนะฮะจะเป็นตัวเตี้ยนะครับ สองจุดห้า อี นะฮะจะมี สองจุดห้า เอส สองจุดห้า อี สองจุดห้า วี ตัวนี้เป็นตัวกลางนะของตัวเตี้ยนะฮะออกห้างก็ หกแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูคันดำกันเลยดีกว่าคันดำก็ตัวเดียวกันฮะรุ่นเดียวกันออปชั่นเดียวกันปีเดียวกันวันนี้มาแบบแพ็คคู่เลยก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า เทอร์โบนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าเหมือนกันอัตราสิ้นเปลืองเท่ากัน สิบสามถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรหน้าหลังซ้ายขวาคานเดิมฝากระโปรงเดิมนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะรูกลมสติ๊กเกอร์อยู่ครบน็อตไม่มีขยับอ่าเดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ทั้งสองคันเลยดีกว่า ดูห้องเครื่องกันไปแล้วเดี๋ยวมาดูโครงสร้างดีกว่าว่าทั้งสองคันเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงนะฮะสำหรับคันดำก็โครงสร้างสวยเดิมนะฮะเม็ดแผ่นเพลทสติ๊กเกอร์สวยงามอยู่ครบทั้งสองคันก็เป็นแบบ Open Cab นะฮะ cab เปิดได้อ่าเบาะนี่เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะให้ถุงลมนิรภัยสองคู่นะครับพร้อมกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะแต่ว่ายังพับไม่ได้นะที่ผมชอบจริงๆเลยของนิสสันก็คือรถกระบะแม้ว่าจะเป็นแค่กระบะบรรทุกนะฮะให้ช่องแอร์หลังมาด้วยโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดปกติเราจะเห็นช่องแอร์หลังนี่เฉพาะรถใหญ่นะเฉพาะสี่ประตูหรือ เอส ยู วี แต่นิสสันเขาจัดออปชั่นให้โอ้โหถือว่าใจจริงๆใจใจจริงๆอ่ะเดี๋ยวไปดูคันส้มมั่ง คันนี้นะครับอ่าเป็นดีเซล สองจุดห้า วี จี เอส Turbo เครื่องยนต์แปรผันเหมือนกันนะฮะอ่าโครงสร้างคันนี้เหมือนกันเลยนะฮะสติ๊กเกอร์อยู่ครบแผ่นเพลทสติ๊กเกอร์สวยงามอยู่ครบ cab เปิดได้เหมือนกันนะฮะมาพร้อมกับแอร์หลังเหมือนกันนะโอ้โหออปชั่นจัดเต็มจริงๆนิสสันแม้ว่าจะเป็นแค่รถกระบะนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะภายในมาด้วยสีครีมเบาะกำมะหยี่สีครีมแอร์แบ็กคู่นะพร้อมเบรก เอ บี เอส ระบบเกียร์ธรรมดาหก speed นะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นกันข้างในเลยอ่ะคุณเน็ตขึ้นรถเลยโอ้ยร้อนร้อนร้อนเดือนนี้มันอะไรมันจะร้อนขนาดนี้แต่ว่าแอร์ของเราเอาอยู่ครับสิ่งที่ผมชอบจริงๆเลยในนิสสันอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของแอร์ที่โคตรจะเย็นเลยนะฮะหายห่วงได้ในเรื่องของอากาศที่ร้อนในชั่วโมงนี้นะครับนิสสัน คันนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นแค่รถกระบะธรรมดาธรรมดาแต่ว่าออปชันที่ให้มานั้นเยอะเหลือเกินนะฮะเท่านั้นยังไม่พอยังให้กล้องมองหลังมาด้วยนะฮะนี่อยู่ในจอแบบนี้ก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะฮะสามารถจะเล่น ซี ดี ได้ เอ็ม พี สาม ได้นะฮะระบบแอร์เป็นแบบ manual นะฮะแต่ก็ปรับอุณหภูมิได้ปรับความแรงได้ปรับทิศทางได้เหมือนปกติรูเสียบมือถือให้มาหนึ่งรูพร้อมกับรู เอ ยู เอ็กซ์ และที่สำคัญมีพอร์ต ยู เอส บี ให้ด้วยโอ้ด้านบนนี่มีที่รูชาร์จมือถืออีกที่หนึ่งด้วยนะชาร์จตรงนี้ก็วางตรงนี้ได้นะมีให้สองที่เลยไม่ต้องแย่งกันนะระหว่างคนขับกับคนนั่งคันนี้ก็มาด้วยฟิล์มรอบคันนะสวยงามเดี๋ยวเราลองขับกันเลยดีกว่าว่าเจ้า Navara ตัวนี้ขับดีแค่ไหนนะฮะสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยในกระบะนิสสันตั้งแต่ยุค ตั้งแต่สมัยก่อนจนมาถึงปัจจุบันก็คือในเรื่องของคัสซีที่ค่อนข้างจะแข็งกว่ายี่ห้ออื่นสามารถบรรทุกน้ำหนักมากๆได้แบบสบายๆโดยที่คุณอาจจะไม่ต้องไปเสริมแหนบอะไรมากมายเกียร์ธรรมดานะครับให้มาถึงหกเกียร์ด้วยกันนะฮะก็ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมอีกนะฮะเท่าที่จับดูนี่ถ้าขับแบบไม่ได้เร่งมากก็ได้นะสิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรถือว่าถือว่าเป็นรถที่ทั้งอึดทั้งทนนะทั้งประหยัดน้ำมันก็เรียกว่าคุ้มอ่ะสำหรับคนที่ไม่อยากจะซื้อแบรนด์หลักอย่าง Isuzu หรือ Toyota ผมว่านิสสันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเอาจริงๆก็ก็แนะนำนะสำหรับคนงบน้อยนะแต่ต้องการความคุ้มในเรื่องของออปชันแล้วก็ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็รู้สึกว่าขับง่ายนะทัศนวิสัยอะไรก็มองง่ายนะฮะเลี้ยวหรืออะไรก็ดูแล้วไม่เกะกะจนเกินไปแม้ว่าตัวถังนั้นจะค่อนข้างที่จะใหญ่กว่า Navara ในรุ่นแรกมาพอสมควรเลยนะฮะคู่มือใช้งานนะครับพร้อมสมุด maintenance ครบอ่าครบ นะฮะแล้วก็กุญแจรีโมทสองดอกพร้อมกุญแจสำรองครบคันดำกับคันนี้ออปชั่นเดียวกันครับเหมือนกันทุกอย่างนะชอบสีไหนเลือกสีนั้นได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับแฟนๆสำหรับ Nissan NP300 Navara ทั้งสองคันนะฮะใครชอบความเท่ๆเลือกสีดำใครชอบความเจ็บๆแสบๆจี๊ดๆก็เลือกสีส้มกันเลยนะฮะเดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่งสองคันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า อี นะฮะคันสีดำเลขไมล์ประมาณ หกหมื่น คันสีส้มเลขไมล์ประมาณ ห้าหมื่น นะรับประกันไม่มีชนไม่มีท่วมเลขไมล์แท้รับประกันซื้อคืนเต็มราคาพิเศษเช่นเดิมสำหรับแฟนๆนะเดี๋ยวแบตเตอรี่ทั้งสองคันนี้นะฮะก่อนออกรถเปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเลยพร้อมถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองและถ่ายของเหลวให้ฟรีเลยเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีเลยและทำความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนส่งมอบให้เช่นเคยครับผมอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะใครที่กำลังมองหารถกระบะคุ้มๆราคาถูกๆเบาๆแถมขับฟรี เก้าสิบ วันอย่างนี้นะก็อย่าช้านะครับรถสวยอยู่ไม่นานนะใครที่สนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับหรือจะฝากเบอร์หรือฝาก ไอ ดี ไลน์ของท่านไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้างบน้อยก็สอยได้ผมจะพาไปสอยรถอะไรเดี๋ยวต้องอย่าลืมฝากแฟนๆทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเรา สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจวันนี้ผมนัด สิบเก้า ศรีปกรณ์ต้องลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ